โอ้โห
จะลากมาทำไมเนี่ย
วงแตกเลยขอบคุณคุณสุวิจักรนะครับผมสิบห้าดาวแล้วครับ
ไม่รู้
เอ้ย
ผมพี่เนียนจัดๆเลยเนี่ยมันไปเอา
อย่าดิมาดิมาดิ
มันไปเอาจุกคิงอยู่เว้ย
มาดิมาดิมันเอาผมนี่แหละ
อีเฝ้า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 
เฝ้า
เข้าเลยพี่เข้าเลยเข้าเลยผมผมอ้อมเข้าผมอ้อมเข้าผมอ้อมเข้า
เฝ้า
พี่เปิดประตูพี่เปิดประตูไว้นะ
ไอ้มันจุกพี่แล้วมันเอาพี่แล้วเกมหาห้องเออใช่ใช่ใช่
มาแล้วจุกคิงว่ะเฮ้ยเรามีจุกคิงเล่นด้วยว่ะพี่
เย็ดแม่นอน
เออ
บ้านบ้านแค่กันเขาคนหาดใหญ่ของน้องเรานี่คนเมืองสงขลา
พร้อม เออ ส่งครับ ไอ้บ้าจะปลื้
เฮ้ยฆาตกรพร้อมแล้ว
ไปเด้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 จุกคิงเหรอคือใครวะเนี่ย
เออเดี๋ยวก็รู้คิงไม่คิง
เออ
<laughs> มามาผมเกิด
โรงแห่งความทรมาน
โรงเหล็ก ผมอยู่ในโรงเหล็กนะ
ผมอยู่ตรงโรงอิฐ
ผมอยู่ชั้นชั้นสองอ่ะ
มีอยู่ มี มี มีอยู่ข้างใครไม่รู้อะตอนเนี้ย
เอ้ย
อยู่ชั้นสองอ่ะ
ไหน
นี่ไง ตามหลังใครไม่รู้เนี่ย เนี่ย อีดำเนี่ย
อยู่ชั้นสองอ่ะ
เอาแล้วไง
เนี่ยผมสั้นเนี่ย พี่โดเปล่าเนี่ย พี่โดหันมาดิ อ้าว ไอ้เหี้ย เนอะ เนิร์ฟเหรอ?
เดี๋ยวนะ
พี่จำเสียงมันได้ เนิร์ด เนิร์ด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูเจอเครื่องแล้วมี่มานี่มี่
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยโอ้ย
เนิร์ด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 
เอ้ย เอ
เนี่ยเดินมาดิเดินมาดิ RaDaGuZz โดนแล้ว
้ย โดนแล้ว มันเห็นผมมันเห็นผม
มา มาปั่นเครื่องนี้มา
มันแจก
พี่ปั่นตรงนี้อยู่อะ
สวย
อ้าว เวร
ไปไหนวะ
มันตามผมอยู่
เออ
จุ๊กก่อนพี่ จุ๊กก่อน พี่จุ๊กไม่เป็น
มันตามผมมันตามผมอยู่
เอาเฮ้ยใครใครหัวใจมาครับหัวใจมาครับแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไง
ตามผมอยู่มันแจกผมมาทีนึง
พี่มันจุ๊ก
เฮ้ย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 ไม่ต้องลากมา
พี่
เฮ้ยอย่าลากมาอย่าลากมาเฮ้ยอย่าลากมา
ไม่ต้องลากมา ไม่ต้องลากมาไม่ต้องลากมา ไม่ต้องลากมาไอ้มี่ลากมาทำไมโอ้โห
อย่าลากมา จะลากมาทำไมเนี่ย
วงแตกเลยขอบคุณคุณสุวิจักรนะครับผมสิบห้าดาวแล้วครับ
ไม่รู้
เอ้ยใครลากมา
ผมโอ้โห
ไม่รู้
เนี่ยโอ้
โอ้โห วอดวายวอดวาย
ใครลากมาเนี่ย
<laughs>
โอ้โหนี่อ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ พี่ขอโทษ พี่ไม่รู้ อยู่
โอ้พี่
ไป สวยสวยสวย
มันกระทืบไม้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 
เจอเทมเจอเทมขอบคุณครับ เออ
มันไป
แล้วไงต่อ
มัน
มัน
เฮ้ย
มันยังไง อีหมิงอีหมิงมึงอย่ามาดิอีเฟิงหมิงโอ้โหมันมันมันเฝ้าเองไงเบน
เฮ้ย เฮ้ยจุกหนึ่งที
เฮ้ยเอาหลุดแล้วเหรอ
หลบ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 แบบดิจิตอล
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เอาเปิดดิครับเปิดดิครับ
พี่เบนซ์หลุดแล้ว
หลบแบบดิจิตอล
เอาครับคุณสุจักรครับสวัสดีครับ
หลบแบบดิจิตอล
เฮ้ยผมแอบเฮ้ยมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผมมันเห็นเปล่าวะเฮ้ยผมนั่งนิ่งมันไม่เห็นผมเห็นป่ะเนี่ย เฮ้ยผมเนียนอ่ะมันมองไม่เห็นผมเว้ยหรือว่า
เฮ้ย
ยังไงก็ไม่รู้อ่ะพี่เนียนอยู่เนี่ยพี่เนียนจัดๆเลยเนี่ยมันไปเอา
อย่าดิมาดิมาดิ
มันไปเอาจุกคิงอยู่เว้ย
มาดิมาดิมันเอาผมนี่แหละ
เอาเอาเองเหรอ
มาดิ
งั้นกูกูติดเครื่องเบนจุกไป
ไปแล้ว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 
ติดเครื่องลากลากไปให้ไกล
ผมหลุดแล้ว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 
ลากไปให้ไกล เหมาะมาก killer ตัวนี้เหมาะมาก
ผมหลุดแล้ว ผมหลุดแล้วผมหลุดแล้ว
โอ้ เชื่อกูหนีแล้ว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 
เสร็จแล้ว
ตัวใครตัวมัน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 
ผมเปิดประตูรอก่อนผมเปิดประตูรอ
รักทุกคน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 จุกคิงบ๊ายบายไม่รู้จักกันจุกคิงกูไม่รู้จักมึงจุกคิงบ๊ายบาย
ผมเปิดประตู <laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ไปช่วยมันเลยเหรอไอ้สัตว์เอ้ย
ผมเปิดผมเปิดประตูอยู่ผมเปิดประตู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะมันเฝ้าเหรอเฮ้ยไม่เฝ้าแล้ว
ไปเลยไปเลย
ฟ้า
ไอ้เหี้ยเฝ้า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 
เฝ้า
เข้าเลยพี่เข้าเลยเข้าเลยผมผมอ้อมเข้าผมอ้อมเข้าผมอ้อมเข้า
เฝ้า
พี่เปิดประตูพี่เปิดประตูไว้นะ
ไอ้มาจุกพี่แล้วมาแล้วพี่มาเล่นพี่แล้วเอ้าเอ้ามาเล่นพี่แล้วมาเล่นพี่แล้วมาเล่นพี่แล้ว
ไปเร็ว
สวยวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้
ไปเร็ว
วู้
ไปเร็วไปเร็ว
เร็วพี่
ฮู้
ไปเร็ว
มาแล้วมาแล้วพี่เร็วเร็ว
ว้าว
เอาจุกคิงไอ้จุก
เอ้า
ไอ้จุกไอ้จุกจุกจุกจูจุกจุกจู
ต้องช่วยจุกก่อนเปล่า
เอาเฮ้ย ไอ้จุกล้มเหรอ
เอ้าชิบหาย
ไอ้จุกล้ม
ล้มดิ
ไอ้เออเออ
เอาเฮ้ยช่วยไม่ได้ว่ะ
จุกกูรักมึงนะ
โอ้โหช่วยจุกไม่ได้